พลังงานปีนี้อย่างที่เราเห็น เศรษฐกิจไม่ต้องมาพูดถึงมันพังไปแล้ว <laughs> เศรษฐกิจนี่คือพังไปแล้วยังไงก็คือแต่ว่ามันก็ยังมีข้อดีคือคนที่รอดจากโควิดปีที่แล้วก็รู้ช่องทางในการเอาตัวรอดแล้ว อ่าบางบางบางที่บางบริษัทบางพนักงานบางกลุ่มอะไรพวกนี้ ก็มีวิธีการเอาตัวรอดแล้ว อ่าส่วนคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของกินเกี่ยวกับเรื่อง ต่างๆเนี่ยบอกเลยหลังโควิดมามึงกระฉูดดีแน่นอน
ขายดีแน่นอน
แม้กระทั่งโควิดก็ยิ่งดีเพราะว่าคนมันจะกักตุน
ไม่กล้าไปไหนด้วยอืม
อ่าคนมันจะมันดีแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
อืม
เราเห็นเห็นเลยว่าในเรื่องร้ายมันก็มีเรื่องดีในบางเรื่อง
เรื่องดีอืมอืมอืม
ไอ้เรื่องร้ายในไอ้เรื่องดีในเรื่องร้ายเนี่ยในหลักวิชาเหมาซานเนี่ย
ครับ
เขาถือว่าเป็นพลังงาน หยินในหยางหยางในหยิน
อืม
ก็คือเป็นไท่จีที่หมุนพลังงานทั้งหมด
ใช่จี
อ่าเป็นเป็นจุดที่มีจุดเล็กๆแต่มีมีพลังงานยิ่งใหญ่
อืมอืม
อ่า ในจุดจุดนี้แหละเราก็เลยมานั่งคำนวณว่า ไอ้ไท่จีหรือว่าจุดที่เป็นพลังงานอันยิ่งใหญ่ของวงรอบปีเนี่ย อ่ามันมีอะไรที่เราสามารถดึงพลังมาเป็นส่วนหนึ่งของเราได้
ครับ
อ่าในในตามหลักวิชาของเหมาซาน ในวิชาเหมาซานเนี่ยมีการเชื่อมพลังงานบนท้องฟ้ากับตัวเอง เอาไว้ค่อนข้างละเอียดค่อนข้างแบบ อ่ารัดกุมและก็เข้าใจถึงยาก เข้าถึงและเข้าใจได้ยากมาก คนที่จะทำมันได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความชำนาญ หรือคนที่เคยทำมันบ่อยๆคำว่าชำนาญคือต้องทำมันบ่อยๆอ่าเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าเราก็เลยคำนวณ คำนวณคำนวณตามพลังหลักฟ้า กับพลังงานของปีนี้นะปีนี้เท่านั้น ปีนี้ในนักษัตริย์ปีนี้เท่านั้น เราก็เลยมีการคำนวณออกมา ว่าพลังงานบนฟ้าที่เป็นไท่จีที่หมุนพลังงานเกี่ยวกับเรื่อง สถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่องจังหวะและโอกาสของสถานการณ์ปัจจุบัน ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็เปรียบเสมือนเป็นพลังงานของเทพโชคลาภที่หมุนโคจรอยู่พลังปีนี้ อันนี้คือพูดให้เข้าใจง่ายๆง่ายขึ้นก็คือเป็นพลังงานของเทพโชคลาภที่หมุนโคจรอยู่ในพลังปีนี้ พลังงานเทพโชคลาภเนี่ยเหมาซานถือว่าคือพลังงานไท่จี ที่มีพลังงานเล็กๆที่แฝงไว้ในทุกเรื่อง แฝงไว้ในทุกสิ่งแต่มีพลังงานเล็กๆแต่มีค่าที่สุดก็คือพลังงานนั้นจะไม่ถูกดับไป ห้าธาตุการหมุนเวียนเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ไฟ ให้กำเนิดดิน เมื่อไฟเผาดินจนแข็งแกร่งเรียบร้อยตัวของไฟเองก็จะหมดพลังงานไป มันก็จะไม่เหลือเกิดขึ้น ดินให้กำเนิดทอง ทองคือโลหะที่อยู่ในดินเนี่ย การที่มันกลายเป็นโลหะได้ก็เปรียบเสมือนกับพลังงานดินนั้นหมดไป แล้วเปลี่ยนเป็นทอง
เป็นทองอืม
ทองที่ให้กำเนิดน้ำ
อืม
ทองที่ให้กำเนิดน้ำเนี่ย โลหะจำนวนมากรวมกัน สามารถหล่อหลอมหรือเหนี่ยวนำพลังงานความชื้น เข้ามาหาตัวเอง แต่ ทองไม่หมดไป นี่ไงทำไมโควิดถึงไม่หมดไป เพราะโควิดคือพลังงานธาตุทอง โควิดสามารถเหนี่ยวนำพลังงานตัวอื่นมารวมกัน แล้วทำให้เกิดพลังงานตัวใหม่ได้ แต่ตัวเองไม่หมดไป ธาตุนี้คือธาตุพิเศษละ น้ำให้กำเนิดไม้
อืม
น้ำเนี่ย พอไปก่อกำเนิดต้นไม้ ตัวเองเนี่ยก็จะหมดไป จะหมดไป จะไม่จะไม่กลายไปกลายธาตุไปอย่างอื่น ก็จะหมดไปนำซ้ำ กลายไปเป็น จุดเล็กๆละอองเล็กๆบนชั้นบรรยากาศที่ถูกทองกลับไปเหนี่ยวนำเห็นไหมทองกับไม้นี่มีค่ารุนแรงมาก ไม้ให้กำเนิดไฟ เมื่อไม้เนี่ยเอาไปเผาตัวเอาเอาไปเป็นเชื้อไฟ เอาไปเป็นเชื้อไฟในการหล่อหลอมพลังงานธาตุไฟ ตัวไม้เองเนี่ยหมดไปแล้วก็แปรสภาพไปเป็นดินด้วย
อืม
อันนี้คืออภิปหาปรัชญาของเหมาซานที่บอกว่า สรรพสิ่งในโลกสรรพชีวิตในโลกกำเนิดกำเนิดโดยเปรียบเสมือนต้นไม้ ต้นไม้เนี่ย เมื่อถูกน้ำหล่อเลี้ยง ถูกน้ำหล่อเลี้ยงก็จะให้การเจริญเติบโต ในขณะที่ถูกน้ำหล่อเลี้ยงเนี่ยให้การเจริญเติบโตแล้วเนี่ย ชั้นบรรยากาศ ชั้นบรรยากาศก็คือมีน้ำย่อยๆอยู่ก็คือธาตุทอง ก็สามารถทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้แล้วก็พิฆาตตัวมันเองได้เหมือนกัน อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละธาตุที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปเนี่ย หลักอภิมหาปรัชญาของเหมาซานเนี่ยมีการแยกจำแนกไว้แบบค่อนข้างละเอียดและลึกซึ้ง พลังงานธาตุทองก็คือพลังงานโชคลาภในแต่ละปี อย่างที่เราอธิบายเมื่อกี้ ทอง ก่อกำเนิดน้ำแต่ตัวเองไม่หมดไป นำซ้ำเนี่ยตัวเองกลับมีพลังงานยิ่งใหญ่มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเทพโชคลาภ พอถึงวงรอบแห่งการเวียนว่ายพลังงานทั้งห้าเนี่ย แม้พลังงานตัวเองไปก่อกำเนิดคนอื่นแต่ตัวเองก็จะไม่หมดไป เหมาซานเชื่อว่าถ้าเราทำตัวเรา หรือทำพลังงานในตัวเราให้เชื่อมกับ พลังงานเทพโชคลาภในวงรอบในแต่ละปีได้ แน่นอนเราจะได้จังหวะและโอกาส ของพลังงานในแต่ละปีนั้นมาเป็นของเรา และที่เหนือกว่านั้นเราจะได้จังหวะและโอกาสของแต่ละปีนั้นเนี่ย มาใช้ในขณะที่คนอื่นไม่ได้ แต่การที่จะได้พลังงานเทพโชคลาภตามหลักวิชาเหมาซาน มาใช้เนี่ยค่อนข้างยาก ยากอันดับที่หนึ่ง มันจะต้องเชื่อมพลังงานวิญญาณของคนนั้นๆแน่นอนพลังงานของคนนั้นๆ
อืม
หลักวิชาหมอซานเห็นด้วยตากับมองที่ไม่เห็นด้วยตา มันก็ต้องมีวันเวลาเดือนปีชื่อนามสกุล
อืม
ซึ่งเป็นรหัสชีวิตของคุณ
ค่ะ
ในการทำพิธีอันดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง มันจะต้องตรงกับพลังงานกลุ่มดาวที่วงรอบโคจรในแต่ละปีของแต่ละปีนั้น ในการทำเพื่อเอาพลังงานของมัน อันนี้ยากถ้าคำนวณไม่เป็น
ค่ะ
ลำดับที่สามที่ยากที่สุดคนที่ทำพิธี ต้องสามารถเชื่อมพลังงาน ฟ้า ให้ส่งผลหาคน และรวมถึงส่งผลหาวิญญาณของคนนั้นๆได้ อันนี้แหละยาก ยากถึงยากมาก ในระบบวิชาเหมาซานจริงๆแล้วเนี่ย การที่ เชื่อมพลังงานต่างๆเหล่านี้ มันเป็นอะไรที่ทำแบบค่อนข้างละเอียดอ่อน มันไม่สามารถไปทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้า และเห็นผลได้ แต่ รายการบรรษัทสยามโดยนำโดยเราเนี่ยอาจารย์แขกเนี่ย มีการจุดตะเกียงประเภทนี้อยู่เสมอ
ค่ะ
แล้วก็บ่อยมากด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือ ผลตอบรับของสิ่งที่สมาชิกอยากได้คือส่วนมากได้ตามนั้นเลย บางคนเนี่ยเห็นผลรวดเร็วรุนแรง เกิดมาจากว่า สภาวะในบ้านตัวเองเนี่ยไม่มีปรปักษ์หรือไม่มีอะไรที่พิฆาตดวง เกือบทั้งหมดเนี่ยที่ได้แบบรวดเร็วและรุนแรงมาติดหูรอบบ้านทั้งนั้นเลย
อืม
เพื่อคุมพลังงานเอาไว้ พวกนี้คือจะได้แบบรวดเร็วและรุนแรง ส่วนคนที่ไม่มีหู มันจะรวดเร็วและรุนแรงไหม การจุดเทพโชคลาภคือตะเกียงครั้งนี้จะเป็นตะเกียงเทพโชคลาภ มันไม่ส่งผลกับบ้าน แต่มันจะส่งผลกับดวงโดยตรง
ดวงไม่ตก
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ไม่มีหูในบ้านก็เห็นผลรุนแรงในรอบนี้นะ
ค่ะ
อืม
อ่า ก็จะเห็นผลรุนแรง เพราะว่าในรอบเนี้ยเราจะมีตะกรุดเทพโชคลาภพลังงานปีนี้ อ่า ใส่ลงไปในตะเกียง เพื่อเชื่อมเนี่ยเพื่อตะเกียงเนี่ยเชื่อมกับพลังงานคุณ แล้วก็มีตะกรุดเนี่ยใส่ลงไปในตะเกียง ในขณะที่จุดเชื่อมพลังงานเนี่ย เราก็จะมี ดวงของเราอยู่ที่ตะเกียงแล้ว
อืม
แล้วก็บังคับวิญญาณโดยใช้ตะกรุดหรือหูที่เราแปลสภาพมาเป็นตะกรุดเพื่อให้พกง่าย
อืม
แล้วก็ทนไฟ
อืม
เพราะมันต้องอยู่ในความร้อน อ่าทนไฟ
อืม
เปรียบเสมือนว่าในขณะที่เราจุดตะเกียงเนี่ย พลังงานความร้อน อ่า ที่เราบอกเมื่อกี้นี่ไง ส่งเสริมธาตุไม้
ค่ะ
วันเวลา
อืม
อ่า พลังงานน้ำที่อยู่ในน้ำมัน ส่งเสริมธาตุไม้
อืม
อ่า และที่สำคัญก็คือการเชื่อมพลังงานวิญญาณ ส่งผลกับคนนั้นๆโดยตรงเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนว่าในระหว่างที่เราจุดเนี่ยเราก็ได้ทำการเชื่อมพลังงานลงตะกรุด แต่ตะกรุดโชคลาภเทพโชคลาภของพลังงานปีนี้ ของบุคคลนั้นๆซึ่งเป็นเจ้าของตะเกียงโดยตรงลงไปแบบมั่นคง และถาวร อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตะกรุดเทพโชคลาภเนี่ยก็จะถูกได้ส่งกลับไป ใครคนที่จุดรอบเนี่ยก็จะได้ตะกรุดเทพโชคลาภกลับไปหลังจุด
ก็ได้ตะกรุดด้วยหนึ่งดอก
หนึ่งดอกส่วนตะกรุดเนี่ย
อืม
เอ่อถ้าเอาให้ถูกหลักจริงๆเนี่ย มันจะต้องซ่อนโดยการมองไม่เห็น ในหลักวิชาธาตุทองตัวเนี้ย
ซ่อน
ซ่อนโดยการมองไม่เห็น อันดับที่หนึ่งอาจจะไปใส่ในกระเป๋าตังค์
อืม
อ๋อเดี๋ยว
เพื่อให้มองไม่เห็น
งั้นงั้นต้องเลี่ยมมาอาจารย์บี้ได้ไหม
ไม่ต้องเลี่ยม
บี้ได้
บี้ได้เลยแล้วก็ใส่ลงไปในกระเป๋าตังค์บี้ได้บุบได้อะไรได้
อ๋อบี้ได้โอเค โอเค อ่าโอเคโอเค
ใส่ลงไปในกระเป๋าตังค์ ดีกว่านั้นมีรูปถ่ายตัวเองอยู่ในบ้าน
อืม
เอาตะกรุดได้ไปแปะไว้หลังรูปถ่าย
วะแปะไว้หลังรูปถ่ายตัวเองอ่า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 
แปะไว้หลังรูปถ่าย ตัวเอง หรือถ้าคนที่ทำงานบนโต๊ะก็อาจจะเอาตะกรุดเนี่ยไว้ในเก๊ะเลย
อ่าลิ้นชัก
ไว้ในเกะอืม
อ่าซ่อนเอาไว้ในเก๊ะอ่า
อืม
ซ่อนเอาไว้ในเก๊ะได้ หรือว่าอ่าคนที่ชอบนอนฝันเห็นหวย
ไว้ใต้หมอน
อืมไว้ใต้หมอน
หรืออยากจะนอนฝันเห็นหวยก็คืออย่าเอาไว้บนหัวนอน ซ่อนไว้แบบให้มองไม่เห็น
ใต้หมอนได้ไหมอะไรไว้ในปลอกหมอน
เดี๋ยวหาย
ไว้ใต้เตียงเลยอาจารย์
ไว้ใต้เตียงได้อ่า
อ๋อโอเคโอเค
เอาอะไรแปะไว้เลยได้
อาอาจารย์แล้วอย่างนี้ต่อคนเนี่ยเพราะอาจารย์ตะกรุดเนี่ยมันใช้ได้หลากหลายคนนึงจุดได้กี่ตะเกียง
คือตะกรุดเนี่ย มันมันจะไม่เหมือนแตะก่อนที่สามารถจุดได้ทีเป็นสิบสิบ
อืม
เออตะเกียงเนี่ยมันมันบังคับเอาไว้
ต่อคนได้กี่ตะเกียงอาจารย์
ถ้าเราจุดโดยปกติตะเกียงเดียวนะ
ปกติตะเกียงคนละตะเกียงพอ
คนละหนึ่งตะเกียงเอาให้ได้ก่อนเถอะ
อ่า
คนละหนึ่งตะเกียง
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้แบบ มันส่งผลแบบรุนแรง
อืม
อย่างที่บอกไงมันไว้ได้หลากหลายก็จุดไปสามตะเกียง
ค่ะ
สูงสุดสามตะเกียง
อ่าสาม
แต่ต้อง
ต่อคน
ตะเกียง
แต่ต้องไว้คนละที่
รวมกันไม่ได้
รวมกันไม่ได้ต้องไว้
อ่า
ตะกรุดตะกรุดรวมกันไม่
คนละที่
เรากรุดรวมกันไม่ได้
ได้ อืมก็คือใส่กระเป๋าใส่รูปไว้ใต้เตียงอะไรประมาณนี้
อ่าไว้ในเซฟอะไรเงี้ยได้
อ่าอ่าโอเค
สูงสุดคือหนึ่งท่านต่อสามตะเกียง
จริงๆเนี่ยมันมันมีมันมี step อยู่แค่นี้เองนะก็คือหนึ่งตะเกียง
อ่า ครับ
อ่า
หนึ่งตะเกียงก็คือได้ใช้พลังงานปีเนี้ยแต่มันจะต้องอยู่กับเรา ตลอดเวลา
เท่ากับตะกรุดนี้มีระยะเวลาปีหนึ่งเหรออาจารย์
ปีเดียว
อ่าปีเดียวโอเค
อ่าก็คืออยู่กับเราตลอดเวลา
อ่าอ่า
อ่ามันจะอยู่กับเราตลอดเวลา
อ่า
หนึ่งหนึ่งดอกก็คือไอการที่อยู่กับเราตลอดเวลาเนี่ยบางคนจะอาจจะไปใส่พวงกุญแจ
อ่า
บางคนจะอาจจะไปใส่กระเป๋าตังค์อะไรอย่างนี้
อ่าบางคนอาจจะพก
อืมก็แล้วแต่
อ่าบางคนแล้วแต่
แล้วแต่แต่ต้องติดตัวตลอดเวลาอ่า
ใช่ก็คือเพราะเรามีดอกเดียว
อ่าอ่า
ค่ะ
ส่วนคนอีกประเภทหนึ่งที่ โลภหน่อย
อืม
จุดสามดอก
ก็ได้สาม
ก็คือจุดสามตะเกียงจะได้สามดอก
สามดอก
มันจะไม่มีสองนะสองตะเกียงจุดไม่ได้
อ่ะต้องหนึ่ง
หนึ่งสาม
หนึ่งแล้วก็โดดมาสามเลย
สาม
อ่าหนึ่งสาม
ค่ะ
สองตะเกียงจุดไม่ได้คือหนึ่งแล้วก็สามเลย
ค่ะ
ครับ
สามตะเกียงเนี่ยก็ไปไว้ที่เซฟ
อ่ะ
ไม่มีเซฟก็คือไว้ในกระเป๋าเก็บเงิน
อืม
อืม
อีกดอกหนึ่งไว้ที่หัวนอน
หลังลูกอ่ะหัวนอน
อืม
แล้วก็อีกดอกหนึ่งเนี่ยถ้ามีกับรถไว้พวงกุญแจรถ
อื
อ่าถ้าไม่มีรถก็คือเอาไว้ที่โต๊ะทำงาน
ม อืม
นี่คือสามดอก
อ่า
ก็คือสามตะเกียง
อ่า
ถ้าหลุดจากสามแล้วนะยี่สิบสี่เลย
อ่า
หนึ่งสามยี่สิบสี่เลย
ใช่หนึ่งสามแล้วก็ยี่สิบสี่เลย
ไม่มีไม่มีเจ็ดไม่มีเก้าไม่มีสิบ
ไม่มี
หนึ่งสามแล้วก็ยี่สิบสี่เลยและ
ใช่ แต่พอยี่สิบสี่ปุ๊บ
อ่า
มันจะไม่ใช่ตะกรุดแบบนี้แล้ว ต้องบอกมาลายลายบุคคลเลย
ตะกรุดก็จะอีกแบบหนึ่งอาจารย์
ต้องเขียนอีกแบบหนึ่งเลยแต่ตะเกียงก็
และได้และแต่
จะได้
ต้องยี่สิบสี่ตะเกียง
แต่ได้ยังไง
จะได้ยี่สิบสี่
แต่ได้ตะกรุดแค่ดอกเดียว
แล้วดอกนี่คือไงพกติดตัวตลอดเวลาหรือไง
ดอกนี้ไว้ยังไงก็ได้ ไม่ไม่
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มีผลเลย
คือถ้าใครจุดยี่สิบสี่ตะเกียงจะได้ตะกรุดพิเศษหนึ่งดอก
ดอกเดียว
อ่ะโอเค
อืม
นะได้ดอกเดียว
ดอกใหญ่ไหมอาจารย์หรือไม่
อ่า มันต้องเขียนให้มันเป็นสามเหลี่ยม คือเหมือนโป๊ยซา
อ๋อ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ฮะเลย
โอเคโอเคโอเคโอ
อ่า
อ่า
เค
ดอกเดียว
ค่ะแล้วสมาชิกต้องถามแน่นอนว่าจะต้องขอไหมรอบ
อ่า
ถ้ายี่สิบสี่ตะเกียงเนี่ยอาจจะต้องเขียนโป๊ยซาฮะถึงสามดอกเลย
นี้
โอ้ยแล้วเขาจะได้สามดอกเลย
ใช่ มันต้องได้สามดอกของโป๊ยซาฮะ
อ๋อถ้ายี่สิบเกียร์จะได้ตะกรุดสามเหลี่ยมมาสามอัน
สามอัน
สามอัน
อ่าโอเคโอเค
อ่าอาจารย์แล้วสมาชิกถามว่าต้องขอไหมคะ กับตะเกียงชุดนี้
ต้องเขียนขอไหมว่าขออะไร
จะขอทำไม ขอก็ได้ไม่ขอก็ได้
อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือจะเกี่ยวเรื่องโชคลาภเงินทองเท่านั้นสุขภาพไม่เกี่ยวหรือว่ารวมทั้งหมด
ไม่เกี่ยว ไม่ไม่ใช่ นี่ไง คืออธิบายได้ไงเห็นไหมดีที่ถามเดี๋ยวว่าจะมีคนเข้าใจอย่างนี้แน่เลย
อ่า ใช่ถูกต้อง
เทพโชคลาภเนี่ย ไม่ใช่เท่าแต่เงิน
ค่ะ
มันทำให้เราถูกจังหวะและถูกโอกาส การที่เราไม่สบายก็เปรียบเสมือนเราอยู่ไม่ถูกจังหวะและ
อ่าอ่า
อ่าค่ะ
ถูกโอกาส
อ่าจังหวะ
อ่า เทพโชคลาภเนี่ยไม่ใช่เงินอย่างเดียว เทพโชคลาภเนี่ย มีทั้งหมดสิบองค์เลยนะ
อืม
ไม่ใช่สององค์ ไม่ใช่ห้าองค์
ไม่ได้เสียงเอี๊ยะปางบูปางบูใช่ไหมอาจารย์
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยในหลักเหมาซานมีทั้งหมดสิบองค์เลย
อืม
นะคือสิบพลังงานฟ้าเลย
อืม
นะเทพโชคลาภเนี่ยมีสิบพลังงานฟ้าเลย
ค่ะ
ครับ
ทำไมถึงยี่ ยี่สิบเท่าไหร่วันนี้
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ตะเกียงรู้ไหม
อืม ไม่รู้
วงรอบหล่อแกไง
อ๋อ
อ่า ก็คือทุกทิศทางของหล่อแกเลย
คือได้หมดทุกทิศทางง่ายๆ
ถูกได้หมดทุกทิศทางของหล่อแกเลย
แล้วไป center ตรงกลาง
อืม
ไม่ ก็คือสาม สาม สามอันเนี่ย คนที่จุด ยี่สิบสี่ดอกเนี่ย ยี่สิบสี่ตะเกียงเนี่ย
อืม อืม
ต้องดูดวง
ตรวจต้องเอาดวงมาให้
ต้องดูให้อาจารย์
แล้วถึงจะบอกว่าไอ้ดอกนี้ไว้ตรงไหน ดอกนี้ไว้
อ๋อ
อ๋อ
ตรงไหน ดอกนี้
โอเค
เพราะว่ามันจะได้ตะกรุดสามเหลี่ยมมาสามอัน
ไว้ตรงไหน ใช่
อาจารย์จะดูให้แต่ละคนว่าเอาไปไว้ตรงไหนแต่ละคน
ใช่แล้วก็ต้องต้องระบุเลยว่าดอกนี้ไว้ตรงไหนดอกนี้ไว้ตรงไหนดอกนี้ไว้ตรงไหน
อ๋อโอเคคือแต่ละคนเนี่ยวางไม่เหมือนกันอยู่ที่อาจารย์จะระบุว่าคนเนี่ยต้องไว้เท่านี้ไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่เหมือนกัน ไม่ไม่ถ้าถ้า ถ้าจุด จุดโหดขนาดนั้นเหมือนกูจุดใช้ตัวกูเองเนี่ย
อ่าโอเค
ต้องดูดวงเลย
โอเคคือคือถ้าถ้าใครจุดหนึ่งตะเกียงสามตะเกียงไม่เป็นไรแต่ถ้ายี่สิบสี่ตะเกียงอาจารย์จะบอกตำแหน่งวางเลย
ต้องดูดวงของแต่ละคน จะบอกตำแหน่งวางรวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้วางด้วย
อืม
บางคนเนี่ยอาจจะต้องวางบนไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้โน่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะบอกทั้งหมดเลย
อ่าและแล้วแต่เพราะอยู่ที่ดวงแต่ละท่านเพราะแต่อาจารย์แขกจะเป็นคนดูให้ทุกคนถ้าเฉพาะยี่สิบยี่สิบสี่ตะเกียงนะ
อ่า ใช่
แต่ว่าจุดได้ครั้งนี้คือหนึ่งตะเกียงหรือไม่ก็สามตะเกียงแล้วก็ยี่สิบสี่ตะเกียงเลยอ่าโอเค
ยี่สิบสี่เลยใช่ นะคือได้แบบนั้น แล้วก็ตะเกียงนี่เราจะจุดวันที่สิบสี่
จุดสิบสี่นะครับ
อ่าสิบสี่พฤษภารู้สึกจะวันศุกร์ใช่ไหมศุกร์ที่สิบสี่พฤษภา
สิบสี่พฤษภาค่ะ
อืม
นะศุกร์ที่สิบสี่พฤษภา แล้วก็เราจำกัดรับคนตะเกียงไว้ที่หกร้อยแปดสิบตะเกียง
หกร้อยแปดสิบตะเกียง
สิบสี่
เท่านั้น
หกร้อยแปดสิบ
พฤษภา
อ่าเพราะมึงจะเอาเลขไปซื้อลาวกูรู้
ตะเกียง ห้า
ร้อย
หนึ่งร้อยหกร้อยแปดสิบ
หกร้อยแปดสิบ
หก
หก
ตะเกียง
ร้อยแปดสิบตะเกียง
ร้อยแปดสิบตะเกียงโอเคก็คือจุดตะเกียงครั้งนี้ไม่จำเป็นจะต้องขอ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
พวกอ่าไม่จำเป็นต้องขอ
แต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องหนักๆเขียนขอมาเลยก็ได้
อ่า
อืม
เขียนขอมาเลยก็ได้ตะเกียงเดียวก็เขียนได้สามตะเกียงก็เขียนได้
ได้ เหมือนครั้งที่แล้ว ค่ะ
ยี่สิบสี่ตะเกียงก็เขียนได้เขียนได้หมด
จ้ะ
ครับ
เขียนได้หมด
ก็ก็รีบมาหน่อยเพราะอาจารย์จำนวนจำกัดแค่หกร้อยแปดสิบตะเกียงเท่านั้น
ใช่แล้ว
เพราะว่ามันมีตะเกียงเท่านั้น
อืมโอเค
อืม
แล้วกูก็นั่งเขียนตะกรุดได้เท่านั้น
ใช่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 ใครที่สนใจนะครับจุดได้
ค่ะ
แล้วก็ไอคนที่จะจุดยี่สิบสี่ตะเกียงเนี่ย
แค่
ขอก่อนหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ก่อนจุด
ก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวกูเขียนตะกรุดให้ไม่ทัน
ก่อนล่วงหน้าก่อนล่วงไม่ทันอ่าโอเคโอเค
อ่า
แต่ว่ามันก็ต้องรีบหน่อยเพราะว่าเรามีแค่หกร้อยยี่สิบสี่ตะเกียงหกร้อยแปดสิบ
หกร้อยแปดสิบ
ตะเกียงเท่านั้นแล้วก็คนที่จะจุดนะครับจุดได้แค่หนึ่งตะเกียง
ราคามาแล้ว
สามตะเกียงแล้วก็ยี่สิบสี่ตะเกียงตอนเนี้ยทุกคนรอราคา
ใช่ใช่
ตะเกียงละเท่าไหร่อาจารย์
เงียบกันมากตะเกียงเท่าไหร่คะอาจารย์
ตะเกียงละเท่าไหร่อาจารย์
เราก็ส่งตะกรุดไปให้เขาด้วยนะ
ใช่
ใช่ใช่แล้วแล้วเราไม่ต้องกลัวนะคะว่าตะกรุดจะสลัก
เราก็ส่งตะกรุดให้เขาด้วย
ไม่ไม่สลับเพราะว่าเพราะว่าเราเคยเราเคยทำมาครั้งหนึ่งอ่า
นะคะไม่ต้องไม่สลักกันแน่นอน ใช่เราเคยทำแล้วนะ
โอเคโอเค
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวที่ตะเกียงก็จะเขียนชื่อเขียนอะไรอยู่
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเวลาเก็บก็จะเก็บกลับเข้าซองของใครของมันอยู่แล้ว
โอเค
ถูกต้อง
ปกติเรา
สองพันพันหนึ่งสองพัน
ละสองไม่เอาเยอะไปเอาพันสองก็พอ
พันสอง
พันสองนี่นี่รวมค่าส่งไหมอาจารย์
ไม่ต้องเนี่ยส่งให้มันไปเลยเรียบร้อยพันสองร้อยบาท
พันสองรวมค่าส่งโอเค